นะฮะ สำหรับวันนี้นะครับ <coughs> มีหุ้น IPO 1 ตัวนะฮะ อันนี้ตัวของ MMM Capital นะครับ อันนี้เนี่ยอยู่ตัวของ MAI นะ อยู่หมวด Popcorn นะครับ <coughs> จำนวนหุ้น IPO เนี่ย 64.2 ล้านหุ้น แต่ต้องบอกก่อนว่าอันนี้เนี่ยต้องแบ่งเป็น 2 ส่วนนะฮะ เป็นส่วนของหุ้น IPO ใหม่เนี่ยประมาณ 52 และ 12 เนี่ยเป็นของเจ้าของเดิมนะครับ ขายออกมานะ ก็ IPO ที่ 5.5 บาทนะครับ ถามว่าตัวของธุรกิจเนี่ยทำธุรกิจอะไรนะ บอกว่าตัวนี้เนี่ยทำธุรกิจเป็นนายหน้าอสังหานะฮะ แล้วก็มีทั้งส่วนของที่เป็นเขาเรียกว่าเขาแบ่งเป็น 3 BU นะ BU แรกเนี่ยคือเป็นแนวเรียกว่ารับมาขายเป็น Exclusive Deal อันนี้เนี่ยจะมีการเรียกเหมือนวางเงินประมาณ 10% นะ 5-10% แล้วรับของมาขายเป็น Exclusive Deal ครับ ธุรกิจที่ 2 อันนี้เนี่ยคือเหมือนรับมาจากผู้ประกอบการเลยแล้วก็มาขายต่อ ตอนที่ 3 เนี่ยก็คือซื้อของเก่ามารีโนเวทแล้วขายนะครับ ก็ถามว่าตัวนี้เนี่ยเรามองมุมมองยังไงบ้างนะ ก็ต้องบอกว่า ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขามีการเติบโตที่ค่อนข้างดี ถามว่ามาจากอะไรนะฮะ เขามีการเรียกว่า เปลี่ยน <coughs> กลุ่มลูกค้านะครับ จากเดิมเนี่ย ปี 22 2022 2023 เนี่ย เขาจะเน้นกลุ่มที่มีเรียกว่าต่ำกว่า 2 ล้านบาทเขาก็เอานะ แต่ว่าพอมาปี 2024 เนี่ยเขาเริ่มมีการปรับฐานลูกค้าขึ้น เป็นกลุ่ม 2 ล้านถึง 5 ล้านเนี่ยเพิ่มขึ้นเยอะนะฮะ <coughs> แล้วก็มองว่าปีนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าภาพรวมอสังหาเนี่ยก็ค่อนข้างเป็น sector ที่ค่อนข้างน่าเป็นห่วงจากกำลังซื้อคนที่เรียกว่าลดลงนะครับ แล้วก็รวมถึงการปล่อยสินเชื่อภาครัฐ <coughs> ของธนาคารด้วยนะทีนี้ก็ต้องดูว่าภาครัฐเนี่ยจะมีอะไรมากระตุ้นไหมนะ ทีเนี้ยถ้าเรามองถึงตัวราคาหุ้นที่กับ IPO ด้วยแล้วเนี่ย ก็ต้องมองว่าในตลาดเนี่ยมีอีกตัวหนึ่งที่ประกอบธุรกิจใกล้เคียงกันนะฮะก็คือตัวของ BKA นะครับ ซึ่ง BKA เนี่ยเรามอง average PE ที่ปีนี้ที่เทรดกันเนี่ย trailing เนี่ยอยู่ประมาณ 9 เท่านะ ตัวของ MMM เนี่ย ถ้าหากเรามองด้วยราคา IPO แล้วก็ต้องบอกว่า <coughs> ที่ IPO เนี่ยก็เกิน 9 เท่าไประดับหนึ่งนะ ดังนั้นเนี่ยเราก็มองว่าเมื่อเทียบกับแนวโน้มการเติบโตต่างๆแล้วเนี่ยราคา IPO นี้ค่อนข้างเหมาะสมแล้วนะ เรียกว่าอาจจะมีdownside หน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับตัว MMM นะสำหรับข่าวไทยวันนี้นะครับ ตัวแรกนะฮะ VGI นะ VGI เนี่ยอันนี้เราคาด <coughs> earning เนี่ย 68 ล้านบาทนะครับ ก็ลดลง 13% year on year แต่ว่าจะเพิ่มขึ้น 53% Q on Q นะฮะ ก็หลักๆมาจากการรับรู้ตัวของสื่อโฆษณาที่ต่อมอ BTS ลดลงนะครับ แต่ว่าประเด็นที่เราค่อนข้าง concern นะฮะคือตัวของเศรษฐกิจที่ชะลอตัวลงนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเรามองว่าไตรมาส 3 Q25/2026F เนี่ยหรือว่า Q4 เนี่ยมันจะเรียกว่า earning ลดลงแล้วกันนะจากการใช้ <coughs> จากการจับจ่ายใช้สอยลดลงนะฮะ ทีนี้เนี่ยเรามีการปรับประมาณการปีหน้า ลงนะครับปีนี้ลงเนี่ย ปรับลงเนี่ย 49% กับ 13% นะ ก็เหลือกำไรสุทธิเต็มปีเนี่ย265 ล้านบาทกับ310 ล้านบาท ก็ลดลง 47% กับเพิ่มขึ้น 20% นะต้องบอกว่าส่วนหนึ่งมาจาก Low Base Effect ด้วยนะครับ ก็ทีนี้มาถึง recommendation นะ ก็ recommendation เนี่ยเป็นขายนะฮะตอนนี้นะเพราะภาพรวม earning เนี่ยลดลงเยอะนะครับ แล้วก็ fair value เนี่ย ปรับลงมา เหลือ 1.25 นะฮะอันนี้อิง sum of the part ก็ถือว่า earning ไม่ค่อยแนวโน้มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ นะ ต่อมา GPSC อันนี้เป็นตัวของ อัปเดตประชุมนักวิเคราะห์นะครับ ก็ต้องบอกว่า โอเค คาดว่า ตัว SPP เนี่ยอาจจะลดลงเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าผู้บริหารมองว่า GPSC เนี่ยจะมีการเคลมประกันตัวของโรงไฟฟ้าลมนะที่ชายฝั่งไต้หวัน เพราะเขาเคลมตัวของ Efficiency เนี่ย 70 เอ้ยเคลมไว้ 90% ออกมาเนี่ย 70% นะดังนี้ก็เลยจะมีการเคลมเกิดขึ้นในอนาคต แล้วก็โครงการที่อินเดียเนี่ยจะมีการทำตัวของ Data Center ร่วมกับผู้ประกอบการในประเทศ แล้วก็ มีแผนลงทุนโรงไฟฟ้าเนี่ย 30-50 เมกะวัตต์นะในปี 2027 แล้วก็จะเพิ่มเป็น 300 เมกะวัตต์ในปี 2030 นะฮะ ก็แนวโน้มตัวนี้เรายังมองว่าโอเคอยู่นะครับ ก็ recommendation เป็น buy นะเป้า 49 บาท นะฮะแล้วอีกตัวนะฮะสำหรับตัวของ CRC นะครับ ก็เป็นตัวของเรื่องของ Rinascente นะ ก็ต้องบอกว่านักลงทุนเนี่ยเห็นชอบนะฮะที่จะมีการเรียกว่า ขายตัว Rinascente ออกนะก็ประชุมออกมาเนี่ยคะแนนโหวตเนี่ยเกือบ 90% นะฮะก็ค่อนข้างชี้ชัดนะว่าจะ ถอนตัวจากยุโรปนะที่มีการเติบโตต่ำ ถามว่าเงินที่ได้จากการขายเนี่ยก็เราคาดว่าประมาณสัก 1.3 หมื่นล้านบาทเนี่ย ก็ส่วนหนึ่งประมาณ 5,200 น่าจะมาเป็นการใช้หนี้นะฮะ ส่วนที่เหลือเนี่ยอาจจะมีการออกมาจ่ายเป็นปันผลพิเศษ ถ้าส่วนนี้จ่ายออกมาเนี่ยเราคาดไว้ประมาณสัก 1.28 บาทต่อหุ้นนะฮะ ถ้าถามว่าอันนี้เนี่ยมันก็คงจะกระทบ earning ระยะสั้นนะเพราะตัวของ Rinascente ก็มี margin ที่ค่อนข้างดี นะครับแต่ว่าบริษัทเนี่ยจะหันมาลงทุนในเอเชียเพิ่มแทนนะก็ต้องมองว่าอันนี้ต้องใช้เวลานิดนึง แต่เราก็มองว่าข่าวนี้เนี่ยก็ไม่ได้เป็นปัจจัยลบอะไรนะเป็น positive ใน long term นะฮะ ก็เรายังชอบอยู่ถ้าตัว CRC ก็เป้า 40 บาทนะครับ